เดือนมิถุนายนนะคะ June เป็นเดือนเกิดของตัวเองนะคะ ก็มีหลายชิ้นพอสมควรนะ ความจริงแล้วเนี่ยชิ้นที่อยากได้จริงๆเนี่ยมันเป็นล็อกดาวน์พอดีก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปนะคะ ก็มีทั้งของที่คนอื่นให้นะคะแล้วก็เป็นของที่ตัวเองซื้อไว้ช่วงเดือนเกิดของตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังมาแกะกล่องให้ดูแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ อย่างที่เกริ่นให้ฟังนะคะ ก็คือจะเป็นการแกะกล่องนะ เหมือนเป็นลักษณะ birthday birth month haul นะคะ เพราะว่าเดือนที่ผ่านมาเดือน June เนี่ยนะคะ เป็นเดือนเกิดของตัวเองแล้วก็ของบางชิ้นเนี่ยซื้อไว้ก่อน June แล้วแหละนะคะ แต่ว่าเป็นของที่กะว่าจะซื้อให้เป็นของขวัญตัวเอง แต่ว่ามันมีของอื่นงอกเงยมาด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแกะให้ดูพร้อมกันเลยละกันนะคะ ความจริงแล้วนะของที่อยากได้มากๆเลยเนี่ยนะคะสำหรับของขวัญวันเกิดตัวเองเนี่ยซึ่ง plan ไว้นะคะ แต่วันนี้นะคะยังไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเมลเบิร์นล็อกดาวน์นะคะ เป็นครั้งที่ 4 นะคะ ห้ามเดินทางเกิน 25 กิโลเมตรนะคะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปร้านที่อยากจะได้ของ ถ้าได้มายังไงจะมาแชร์ให้ฟังแล้วกัน แล้วก็อันนี้นะก็จะเป็นของที่คนอื่นให้ด้วยนะ อย่างเช่น อันนี้ถูกใจมาก อันนี้น้องของน้องอาร์มนะ ขอบคุณน้องอาร์มมากเลยนะคะ เป็นแบบว่าอุปกรณ์สำหรับยูทูบเบอร์มากนะ ในอนาคตนะคะ เวลาไปถ่ายนอกสถานที่น่าจะได้ใช้ ต้องดูวิธีใช้ก่อนนะ ขอบคุณมากน้องอาร์มนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะเป็นของที่เพื่อนให้มาเมลิต้านะ thanks so much เมลิต้า เป็นเซอร์ไพรส์มานะคะ ส่งมาที่คลินิกนะคะที่ทำงาน แกะแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวว่ามาแกะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นน้ำหอม On the Beach เป็นกลิ่นที่อยากจะลองพอดีเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะเมลิต้า Thank you very much Melita. I really love this scent. เป็น On the Beach นะคะ มันจะกลิ่นประมาณแบบน้ำส้มก็เรียกน้ำส้ม กลิ่นจะประมาณแบบส้มๆนะคะ มันกลิ่นแบบเย็นๆ สดชื่นสดชื่น เหมือนเป็นส้มแมนดาริน แบบประมาณ citrus แต่ว่าสดชื่นหน่อยนึงนะคะ เนี่ยขวดสวยงามมากนะคะ อันนี้ก็คือของที่เพื่อนให้ ก็มันบางอย่างก็เป็นของเล็กๆน้อยๆนะที่ซื้อให้ตัวเองช่วงเนี้ย คือมันเป็นแบบว่าข้ออ้างในการซื้อของด้วยนะคะ อีกชิ้นหนึ่งก็คือในกล่องเซลีนนี้นะคะ ความจริงแล้วนะคะ ใส่อยู่นะคะ คือชิ้นนี้นะคะ คือน้อง hoodie ปกติเนี่ยนะ เวลาซื้อเซลีนจากช็อปที่นี่นะคะ เขาจะไม่มีกล่องให้นะคะ ตอนที่ซื้อเสื้อผ้าเซลีนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเซลีน hoodie ตัวนี้นะคะ ที่ร้านที่เมลเบิร์นเนี่ยไม่มีของ พอดีบอกคลาวเดียว่าเนี่ยมันมีในออนไลน์นะเขาก็บอกว่า you ซื้อเลยเพราะว่ามันเป็นสต็อกที่ยุโรปพอดีเขามีไซส์ก็เลยซื้อเลยนะคะ น่ารักมากนะคะ เป็นไซส์ XS นะเขามากับกล่องเซลีนนะคะ สวยงามมากนะ แต่ว่าข้างในก็คือเป็นแบบ ก็เป็นบุธรรมดาอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเปิดออกมาก็จะเป็นน้อง hoodie ตัวเนี้ยที่ใส่อยู่นะคะ น่ารักมาก <laughs> เป็นอะไรที่แบบกิ๊บเก๋มาก มีตัวผูกแบบตัวเชือกเนี่ยใหญ่ๆนะคะ มีคำว่า Celine นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสีดำคือถ้าเราอยากจะ ปัดออกไปข้างนึงมันก็ปัดได้นะคะ แต่ต้องปรับข้างบนนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวเองรู้สึกว่าอย่างเงี้ยน่ารักดี เป็นประมาณแบบ hoodie แบบไม่มีอะไรเลย แบบเป็น hoodie อะนะคะ แต่ว่าน่ารักมากนะ มีแค่ Celine ตรงนี้แบบว่าเก๋มากนะ แบบว่าชอบมากสำหรับแบบ hoodie ตัวนี้ เป็นการช็อปออนไลน์จาก Celine ครั้งแรกด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ตลกมากเลยอ่ะ อันนี้คือพอดีอย่างหลังเนี่ยซื้อของจากทางฝั่งอังกฤษซะเยอะนะคะ Selfridges ใช่ไหมห้างในอังกฤษนะคะ แล้วว่า Harrods ไม่แน่ใจว่าได้จากที่ไหนนะ แต่ว่าได้มาราคาถูกกว่าที่ออสเตรเลียนะคะ เห็นกล่องก็น่าจะรู้นะว่าเป็นรองเท้านะคะของกุชชี่นะ แต่เปิดออกมานะคะ <laughs> คือแบบว่า plain มาก <laughs> เป็นแบบว่า sneaker ทุกคนจะทราบนะว่าตัวเองชอบ sneaker ของกุชชี่มากนะคะ ใส่สบายมากนะคะ หลายๆคนก็ถามมาว่าใส่ไซส์ไหนนะคะ ส่วนแล้วใส่ไซส์ถ้าเป็น sneaker เนี่ย 36.5 นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น Espadrille ของ Chanel จะใส่ 38 39 นะคะ แต่ละแบรนด์ก็แตกต่างกันในส่วนของไซส์นะคะ ก็เป็น Gucci sneaker แบบ plain ๆเลย เหตุผลหลักที่ซื้อนั้นเนื่องจากว่าได้ราคาถูกมากนะคะ เทียบกับ Gucci ที่ออสเตรเลียเนี่ย ไม่แน่ใจเป็นที่ค่าเงินหรือเปล่านะคะ ตอนนั้นอะถูกมากคือแบบเหมือนกับมันถูกกันไปสัก200-300เหรียญเลยทีเดียวนะ เป็นแบบ plain ๆเลยนะคะ เป็นแบบ sneaker ของ Gucci มีตัว GG อย่างนี้นะอุ้ย เข้ากับ hoodie เลยสีเทาเพิ่งเห็น <laughs> เป็นสีเทาข้างหลังแล้วก็มีกุชชี่แบบนี้นะคะ คือที่ซื้อนะเหตุผลหลักเลยก็คือเนื่องจากว่าช่วงนี้ใส่ PPE นะคะ ช่วงปีที่ผ่านมาก็ใส่ PPE เวลาเราใส่รองเท้าแบบที่มันเป็น sneaker อย่างอื่นเนี้ยมันอาจจะมีลายมั่งมีอะไรมั่งก็เลยคิดว่าอยากจะได้อะไรมัน plain ๆนะคะขาวๆก็เลยคิดว่าอาจจะไว้ใช้ใส่ได้นะ ในช่วงที่ใส่เสื้อ full PPE ทำงานนะคะเฮ้ยน่ารักอะ่ะ เข้ากับตัวนี้ด้วยนะคะ matchy matchy นะคะ อันนี้ก็เป็นกุชชี่ที่ได้มานะคะ ชิ้นถัดไปเล็กๆนะ เอาแบบเล็กๆก่อนแล้วกัน ชาแนลเก็บไว้ที่หลัง <laughs> ไอ้ยะ อันนี้นะคะ เป็นเทียนไซส์ยักษ์ของDiptyque นะ ถ้าตามกันมาในอินสตาแกรมนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบเทียนของ Diptyque เพราะรู้สึกว่าเขา burn ไม่ค่อยดีตรงส่วนของแว็กซ์นะคะความจริงแล้วเป็นคนบ้าเทียนมากนะคะ มีเทียนเยอะมาก เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวเทียนโดยรวมให้ฟังแล้วกันว่าชอบแบรนด์ไหน ชอบกลิ่นไหนของแบรนด์ไหนอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นไซส์ยักษ์นะ ก็ไม่ถึงกับยักษ์มาก 1.5 ความจริงแล้วตัวเองมีของยี่ห้ออื่น Cire Trudon นะคะ 3 กิโลนะคะ แต่อันเนี้ยคือ 1.5 ของ Diptyque เป็นกลิ่น34 Boulevard Saint Germain นะคะ ซึ่งกลิ่นนี้นะ เป็นกลิ่นที่ตัวเองค่อนข้างโอเคนะคะ กับ Diptyque หลายๆกลิ่นของ Diptyque เนี่ยไม่ค่อยถูกใจตัวเองเท่าไหร่นะคะ อันนี้ได้มาจากฝั่งอังกฤษเหมือนกัน Selfridges เขาถูกกว่าซื้อที่ออสเตรเลียเยอะเลยนะคะ อันนี้คือไซส์ใหญ่เขาจะมากับกล่องแบบนี้นะ โอ้โห เปิดให้ดู โอ้โห กลิ่นแบบ <laughs> หอมหวนออกมา เป็น 5 wick นะคะ คือเวลาซื้อเทียนนะ มันมีความกิ๊บเก๋อย่างหนึ่งเปิดออกมานะถึงออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เขาจะมีความกิ๊บเก๋ในส่วนที่เป็นโถกระเบื้องนะคะ ถ้าเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ สามารถไว้ใส่แบบต้นไม้ต่อหรือว่าเป็นแบบ แจกันดอกไม้ที่บ้านหรือว่าใส่อะไรก็ได้เก๋ๆอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้คือข้อดีของพวกเทียนที่เป็นแบบ luxury พวกเทียนหอมรันทั้งหลายแหล่น้องกระเบื้องของ Diptyque อะความจริงมีอีกอันนึงที่ชอบมากนะคะ เป็นกลิ่นยังไม่ได้จุดแต่ว่าสวยนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ซื้อมานานแล้วแหละนะคะ เป็น rose นะคะ ไซส์นี้นะคะเป็นไซส์ 600 กรัมนะคะ อันนี้ไซส์บิ๊กบึ้มนะคะ 1.5 นะคะ เห็นความแตกต่าง แต่เขามีความน่ารักอะเป็นชมพูที่น่ารักมากนะคะ rose ยังไม่ได้จุดเลย อันนี้เป็น 3 wick เมื่อกี้เป็น 5 wick ถ้าตามกันมานะ คลิปที่แล้วนะคะ พาไปช็อป Celine นะคะ อันนี้คือของที่ได้มาจาก Celine นะคะ แกะให้ดูแล้วกันเป็นกระเป๋าใบแรกจาก Celine ที่ตัวเองเลือกนะคะ คิดว่าหลายคนน่าจะเชียร์เอวานะคะ ยังคิดอยู่นะในส่วนของน้องเอวานะคะ จริง วันเกิดตัวเองนะคะ แต่ซื้อน้ำหอมให้คุณแม่ <laughs> คุณแม่เขาชอบน้ำหอมของ Celine มากนะคะ ให้เขาไปแล้วเป็นเซนต์จเมนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นที่2ที่ซื้อให้คุณแม่นะคะ ลาพนัวนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยมีอีกกลิ่นหนึ่งชอบมากกลิ่นเรียกว่า Cologne Française อันนี้เป็นของขวัญให้คุณแม่นะคะ วันเกิดตัวเองแต่ซื้อให้คุณแม่ แล้วก็ จี้ เห็นไหม Celine ที่นี่เขาจะไม่มากับกล่อง เขาจะมาเป็นถุงแล้วก็มาเป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะ เห็นก็ทราบนะว่าเป็นใบเล็กๆนะคะ ยังไม่รู้เหมือนกันเนี่ยคิดผิดหรือเปล่านะ ไปเปลี่ยนเป็นเอวาดีไหมนะ <laughs> คิดอยู่นะคะ ใช้แล้วคงได้ซื้อเอวานะคะ แต่ จำชื่อรุ่นไม่ได้เดี๋ยวเขียนชื่อนะคะ เขามีความน่ารักอะ่ะ คือความรู้สึกตัวเองก็คือมันเหมาะแก่การไปเดินน้องลีโอนะคะ เป็นไซส์เล็กๆเลยนะคะ ส่วนตัวแล้วไม่คิดว่าจะใส่อะไรได้เยอะเลย คือเอาจริงๆอ่ะมันเล็กมาก ใส่มือถือก็ไม่น่าจะได้ ข้างในก็จะโล่งๆเลยนะคะ แล้วก็มี1 flat pocket ข้างหลังนะคะ เขามากับสาย adjustable leather strap นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยตอนที่ลองเนี่ยรู้สึกว่าถือแบบ cross body เนี่ยกำลังน่ารักเลยนะคะ เราก็คิดว่าจะใช้ในการถือ ไปเดินน้องลีโอเท่านั้นเองนะคะ อยากได้กระเป๋าที่แบบว่าไม่ต้องห่วงอะไรมากเป็น canvas ธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย แบบมันเล็กมากอะ่ะ <laughs> ยังคิดอยู่นะ น้องเอวาหรือว่าฟาโคดีนะ แต่ว่าสอยใบนี้มาก่อน เพราะว่าน้องคลาวเดียบอกว่า canvas ลายสีขาวรุ่นนี้นะ ไม่ได้เป็น permanent line นะคะ ก็เลยคิดว่าโอเคเอามาก่อนละกันสะพายออกมาก็จะประมาณขนาดนี้นะคะ ก็โอเคนะ น่ารักดีเขาแบบแค่นั้นเองนะ เล็กๆนะคะ ก็ยังคิดอยู่นะว่าจะน้องเอวาเอาไงดีนะคะ ยังคิดอยู่นะคะ แต่ว่าเห็นไหมเขาก็โอเคนะ ถ้ามองในแง่ของการเป็นน้องแบบ crossbody เล็กๆ ก็ไม่รู้นะว่าคิดผิดหรือเปล่านะ <laughs> ได้ใบนี้มาก่อนที่จะซื้อน้องเอวา แต่ตอนไปลองน้องเอวารู้สึกมันไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่อ่ะ ส่วนตัวแล้วชอบอะไรที่มันเป็น crossbody นะคะ มากกว่านะคะ แต่คิดว่าน้องใบนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่น่ารักนะคะ ก็จะลองใช้ดูนะคะ เราก็คิดว่ามันเป็นอีกใบหนึ่งที่น่ารักนะ เหมาะกับการแบบเดินแบบเบาๆเลย ใส่แค่พวงกุญแจนะคะ กับถุง poop bag ของน้องลีโอทรีตอะไรแค่เนี้ย แล้วมันเป็น canvas เนาะไม่ต้องกังวลอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าจะเอามาลองใช้ดูแล้วก็ดูอีกทีละกันนะคะ มาดูชาแนล2ชิ้น <laughs> มาดูในนี้ก่อน ความจริงแล้วใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋ามือสองนะคะ ได้จากร้านเพื่อนมิโอเทอร์โซโรนะคะ เป็นอะไรที่แทบไม่เคยเห็นเลยนะคะ แล้วก็กำลังอินสีเบจนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลย แล้วก็หายากนะคะ แล้วก็ราคานี้ก็โอเค อุบละกันไม่บอกราคา เพราะว่าเพื่อนเขาก็ให้ราคาพิเศษปกติ เป็นกล่องที่มาจากปารีสเลยนะคะ เนี่ยเป็นกล่องที่มาจากปารีสเลย เป็นรุ่นที่เขาไม่ทำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกล่องก็จะมีความเยินนิดนึง เนื่องจากว่าเป็นของที่แบบว่า discontinue ไปแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าเป็นอะไร ว้าว <laughs> ติ๊ก ว้าวว้าวว้าว เห็นสายไหมเอ่ย ชู น่ารักมากนะคะ เป็นน้อง Chanel PTT Petite Timeless Tote ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ใช่ PST เพราะ PST เขาต้องเป็นแนวแบบแนวตั้งนะคะ แต่นี่เป็น PTT สภาพดีมากนะคะ หายากมากนะสีเนี้ยแทบไม่เคยเห็นเลยนะคะ สีเบจนะคะ ถ้าเกิดตามกันมานานเนี่ย ส่วนตัวแล้วมีสีดำอีกอันนึง อันนี้คือเป็น PTT นะเขามีหนึ่งช่องนะคะ มีตรงกลางเป็นซิปแล้วก็มีอีกช่องหนึ่งแบบนี้นะคะ ตรงกลางเขาก็จะเป็นแบบ ข้างในเขาก็จะมี detail นะ มีแบบ flat pocket ฝั่งหนึ่งนะคะ มีการ์ดมาด้วยไหมแบบยังแบบทุกอย่างดูโอเคเลยแบบสภาพดีมากนะคะ แล้วก็มี zip pocket อีกฝั่งหนึ่งใหม่เอี่ยมเลยนะ สงสัยเจ้าของซื้อมาเก็บ <laughs> เหมือนที่ตัวเองซื้อมาเก็บหลายใบนะคะ อันนี้นะเป็นเบจนะคะ PTT มี PTT อยู่แล้วใบหนึ่งนะคะ สีดำนะคะ ยังค้างการรีวิวอยู่เลยนะ คุณที่ถามกันมานะคะ รอสักนิดนะ เดี๋ยวทำรีวิวคู่กันเลยละกันนะคะ ทั้งสีเบจกับสีดำเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่แบบว่า เนี่ยเห็นไหมคือแบบ มันสะพายไม่ได้สบายมากนะ แต่ว่ามันสวยอะ <laughs> ส่วนตัวแล้วเนี่ยเคยมี GST นะคะ แต่ว่ามันใหญ่ มันหนัก มัน bulky มันชนนู่นชนนี่ สุดท้ายก็เลยขายไปแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะถือให้ดูคร่าวๆนะคะ เห็นไหมเขาจะขนาดนี้นะคะ เขาโอเคเลยนะ เขาแบบเป็นไซส์ที่แบบว่า น่ารักนะคะ น่าจะเอาออกมาใช้แล้วนะ <laughs> น้อง PTT 2 ใบนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงอนาคตมารีวิวให้ดูแล้วกัน น้ำหนักไม่หนักเท่ากับ GST นะคะ แต่ก็มีความหนักเนื่องจากว่ามีความเป็นโซ่ เป็นฮาร์ดแวร์อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเป็นอีกรุ่นที่ค่อนข้างสวยนะของ Chanel นะคะ สีเบจหายากมากเลย ถ้าไม่เคยเห็นเลยนะคะ เห็นแล้วอดใจไม่ไหวนะคะ สอยมาเลย ก็เป็นข้ออ้างนะคะ สอยมาช่วงเดือนเกิดพอดีนะคะ เดือนมิถุนายน ชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นนี้เป็นไฮไลท์เลย ชิ้นนี้นะคะได้มาก่อนเดือนมิถุนายนนะคะ แต่ว่า plan ไว้ว่าอยากจะเก็บเป็นของขวัญวันเกิดตัวเอง ปีนี้ตอนแรกว่าจะรอแกะตอนวันเกิดเลยนะคะ แต่ว่าทนไม่ไหวนะคะ แกะไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการเช็คของด้วยได้จาก Global Lux Closet นะคะ ร้านของน้องฟ้านะคะ ซึ่งเป็นหมอไทยนะคะ อยู่ใน UK ถ้าสนใจยังไงนะ ส่วนใหญ่แล้วกระเป๋าเขาจะเป็นของแบรนด์นิวหรือไม่ก็คือเป็นของที่ซื้อมาเก็บไว้แบบไม่ใช้เลย พูดคุยง่ายนะคะ เป็นคนไทยนะ ถ้าสนใจใบไหนนะคะ ก็ลองคุยกับน้องฟ้าได้โดยตรงเลย ใบนี้นะคะ ถ้าจากช็อปเนี่ยน่าจะรอลงชื่อนานหลายๆคนก็เห็นนะมีน้องสีเบจบนนั้นอยู่นะคะ ใบนี้เป็นสีเบจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูความจริงแกะกล่องแล้วแหละนะ แต่ว่าแบบแกะให้ดูเห็นไหมเวลาน้องฟ้าเข้ามาเขาจะห่อดีมากนะ อันนี้คือเขาห่อแต่ว่านี่คือเราแกะแล้วนะคะเขาก็จะมี thank you card มานะคะ จากน้องฟ้าขอบคุณน้องฟ้านะ แกะออกมานะคะ คือทุกอย่างเขาห่อเหมือนกับมาจากร้านเลยนะคะ แต่เนื่องจากตัวเองแกะแล้วแล้วก็ แบบคล้ายๆกับเป็นแบบ unboxing แบบ ทำทีหลัง เขาก็จะมีใบเสร็จมาด้วยนะคะ แล้วก็มีสมุดแบบ care book อะไรพวกนี้ด้วยนะคะนะมีเหมือนจากร้าน Chanel เลยนะคะ แล้วก็มีก๊อปปี้ของใบเสร็จนะคะ มีการ์ดมาให้ด้วยทุกอย่าง เห็นแล้วคิดว่าเดากันได้นะว่าเป็นอะไรนะคะ สีเบจเห็นโซ่ก็น่าจะทราบนะคะ ว้าว มีน้องนางฟ้าตรงนั้นแล้วนะ อันนี้นางฟ้ากว่า <laughs> ว้าวนะคะ เป็นน้อง classic flap นะคะ สีเบจนะคะ เป็นไซส์ small 9 นิ้ว สวยมากนะคะ คือสวยมากนะ นั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะ ที่อย่างที่บอกว่าได้น้อง classic flap นะคะกำลังมาใช่ไหมที่เล่าให้ฟังในคลิปของน้องมินินะคะ ก็เลยรู้สึกว่าพอมีน้องใบนี้นะมินิเบสทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ตายไปเลยนะคะ น้องใบนี้มาฆ่าทุกใบไปแล้วนะคะ น่ารักมากนะคะ เป็นไซส์9นิ้วเนี่ยนะ9นิ้วเนี่ยสะพายสำหรับตัวเองกำลังสวยเลยนะคะ ชอบมากนะคะ ยังไงในอนาคตนะจะมาทำรีวิวให้ดูแล้วกันนะคะ เทียบ 9 นิ้ว 10 นิ้วให้ดูนะคะ เทียบกับน้องแบบมินิอะไรพวกนี้ด้วย และนั่นก็เป็นน้องสีเบจจาก Chanel 2 ใบนะคะ ที่ได้มาช่วงมิถุนายนปีนี้ แล้วก็เป็น Celine ใบแรกนะคะ คุณว่าไงสงสัยต้องได้เอวาใช่ไหม <laughs> ก็ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน เหมือนที่เกริ่นตอนแรกนะคะ ความจริงแล้วอยากได้ของชิ้นหนึ่งนะ plan ไว้เลยว่าอยากจะไปซื้อวันเกิดนะคะ แต่ออกบ้านเกิน 25 กิโลไม่ได้ ตอนนี้นะคะเมลเบิร์นเลิกล็อกดาวน์ 25 กิโลแล้วจะเริ่มวันพรุ่งนี้นะคะ คืนนี้เที่ยงคืนไม่เดี๋ยวก็คือพรุ่งนี้นะคะ ถ้ายังไงนะได้มีโอกาสไปสอยของชิ้นนั้นมาอย่างไรเนี่ย เดี๋ยวจะมาแชร์ละกันนะคะ จะเป็นลักษณะเป็นคลิปช้อปปิ้งแล้วก็มา unbox ให้ดูด้วยละกัน ช่วงนี้นะคะจะทยอยทำคลิปเพิ่มนะคะ แล้วก็บางคลิปอาจจะเป็นคลิปที่ดองไว้ตั้งแบบหลายเดือนหรือว่าปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยจะมาทยอยปล่อยให้ดูด้วยละกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมกันมาค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ